สวัสดีครับ สวัสดีญาติมิตรเพื่อนพ้องพี่น้องป้องปายสู่ผู้ทุกคนครับ มาแล้วครับ อาร์ทหาแต่แนวกินครับพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูแซ่บๆครับพี่น้อง ขนมจีนน้ำยาปลาป๋องครับพี่น้องครับ นี่เฮ็ดเดี๋ยวมาดูร้อยแล้วครับ ขนมจีนนะครับเด้อเดี๋ยวราดลงเลยครับ อย่างนั้นล่ะ มาครับมา
อะไร อืม
โอ้ยเลยครับ
อือหือ
โอ้โห ล่าแล้ว
อือ
อืม
โหปลาเป็นตัวเลย
หือ
มาครับมาแจกกันครับผม
อืม
เป็นเออ
มันหนูตักเมื่อกี้มันไม่มีปลาหนูไม่เห็นเลย
เอาไหม มากินปลาเหรอไล่กินไหม
ทำไมหนูไม่เห็นปลาเป็นตัวเมื่อกี้
อ่ามาตักแล้วเนาะ มาครับพี่น้องครับ สวยต้องกันครับผม เมนูแซ่บๆนะครับเด้อ กับผักแก้มครับมีผักกรอบครับมีผักบุ้งลวกนะครับเนาะ ผักอีตูหรือใบแมงลักครับแล้วก็มะระ เอ่ออันนี้ผักพายน้อยครับ ถั่ว มา แซ่บๆแล้วกันครับ อืม บ่ได้กินหลายมื้อแล้วครับบ่ได้กินโดนแล้วล่ะเป็นเดือนนะครับขนมจีนเนี่ย อันนี้น้ำยาปลากระป๋องนะครับเฮ็ดเองครับ ข้นเลยครับผม รสจัดจ้านนะครับ อืม ยอดเลยครับ <coughs> สวยครับ ไม่ได้บ่กินมาไม่ได้
อืม ทำไมใช้เนื้อ
หืม
เออ กินแหละ
เลือด
อยากกินเลือด
มันเผ็ดกินได้บ่ล่ะ
บัว
หืม
เบื่อ อะ
อ่านให้พ่อทำคลิปก่อนถึงคนเขา จะให้ดี ทำอะไรไม่ได้แล้วเนี่ย เยี่ยมมากเลยอ่ะ นะ เอาเออไหน
ใส่ลงกันนะครับ มีลูกโดดนะครับพี่น้องครับ ปลากระป๋องเป็นตัวเลยครับ กินหยังก็ <coughs> อยากกินหยังก็หาเฮ็ดกินเองครับแซ่บๆกินแบบนี้ก็ได้ โอ้จวดใจไรครับ ลูกโดดล้นๆเลยนะครับ ฮ้อนครับ <coughs> ในบ้านครับบ่มีลมเลยครับเงียบกริบ เปิดพัดลมเอาครับเสียงพัดลมทนฟังเด้อครับพี่น้อง ผักพายหน่อยครับ กรอบนะครับ เอาได้ครับ ลืมกินครับ เตรียมไว้จนลืม เงินหยดปกๆเลยครับ ดูก่อน ทุกคนต้องเผ็ดครับ ในการนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ก็ถือว่ายังพี่น้องเฮ็ด อ่ะ โอ้ย หมดไปไหนครับพี่น้อง เป็นไรก็ดีแล้วครับแซ่บท้อง สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องไว้แค่นี้นะครับผม อิ่มแล้วครับเบิดดับ นี่ก็ขอฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มาอาร์ตเด้อพี่น้องครับจะได้หาคลิปมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ นี่ก็ขอฝากด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ พบกันคลิปหน้าครับผม โอ้สวัสดีครับยอด